สวยสวยมากพี่น้อง สวยงามมาก แต่ว่าเพิ่นบวมน้ำ เพิ่นบวมน้ำพี่น้อง แต่ว่าขายังหนุ่มยังแน่นยังแก่นอยู่ แต่ไม่เอาเด้อค่ะเด้อ ปล่อยเพิ่นไว้ในป่านี่ล่ะ ปาด มึงดอกนี่พี่น้องเอ้ย มึงขามัน นี่ ปาด ติโท ติโท กะละโมละหัง เฮ็ดจั่งใด พี่น้อง มึง อันนี้ก็เฒ่าแล้วนี่ เห็นบ่ อยู่ติดกันแหละ นี่ หม่องยายจอยปาดว่าหั่นเนาะ นี่ ปาดขาเห็ด นี่ อยู่ติดกัน มาอีกบ่นี่ พามาอีกพี่น้อง มา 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 ตั้งโทโลทะเลอยู่เห็ด แต่มันคักมันเนี่ย มึงเนี่ย มึงเจ้าเห็นบ่ ตั้งทะเลทะเลอยู่ หลายอีหลีเห็ด มื้ออื่นนี่หลายทั้งคนหลายทั้งเห็ด <laughs> แต่มื้อนี้ขนาดวันศุกร์ก็หลายคนหลายอยู่ เสาร์อาทิตย์นี่ห้วย ก็วันเขามางานบุญก็คักละ พู้นเห็นบ่พี่น้อง ตั้งอยู่ดอกเห็ดเห็นบ่ หมู่เจ้าเห็นบ่ นี่ดอกหนึ่ง เพราะว่าอันนี้บ่เอา คนอื่นอาจจะเอา แต่ยายจอยบ่เอา ยายจอยสิเอาดอกนี้ ดอกนี้สิได้บ่มึงก่อน โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ อ่ะ ได้ อ่ะ หิวข้าวก็หิวข้าวเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ายโมงแล้ว ยายจอยมาพ้อเห็ดนี่ว่าก็เลยบ่ได้เมีย พ่อใหญ่เอารถออกมาแล้วอย่างดี คักวะ
Oh, das ist nicht schön für Fotos.
โอ้ย พี่น้องเอามึง อ่ะ มามึง มามึง เฒ่าก่อนพี่น้อง เอาบ่ได้เห็นบ่ เฒ่าก่อนพี่น้องเอ้ย มีแต่ของพุ่น พุ่น พุ่น ดอกนุ่มๆ ปะปะ พุ่น พุ่น เห็นบ่ ตั้งเทะเลยอยู่เห็ด พี่น้อง มามึง ยายจอยสิพามามึงบัดนี้ หมู่เจ้าสะออนนำข่อยบ่ <laughs> หมู่เจ้าสิสะออนนำข่อยบ่ มึงพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม นี่สามดอกเรียงกันเลย ให้แต่มึง เจ้าอย่าไปแล้วอย่าพูด บัดนี้ มามึงอีกบัดนี้พี่น้อง สี่ ห้า บัดนี้มามึงอีกบัดนี้พี่น้อง หก เจ็ดดอก บัดนี้มาเบิ่งตั้งนี่บัดนี้พี่น้อง มูเจ้าเห็นบ่ ตั้งสายลายอยู่เนี่ยนี่ไหม เบิ่งเด้ นี่เดี๋ยว เอาว่า ถุงยายจ้อยเต็มพี่น้อง พี่ เห็นบ่คูนี่ มาอีกวันนี้พี่น้อง พี่อะ มุ้ยมันจะคักว่ะ ออกคักออกเนี่ย อย่ามาใกล้ๆอย่ามาใกล้ พี่น้อง มาเบิ่งเนี่ย หนึ่งดอก นี่สองดอก อย่ามาใกล้ๆอย่าไปถ่ายไกลวันนั้นจะยานข่อย ข่อยบ่กัดเจ้าดอกเท้า มื้อนี้ข่อยพ้อเห็ด เออนี่ดอกหนึ่งอีก <laughs> โอ้ข้างไปบอกนี่ <laughs> ดอกไหนน้อย <laughs> คนไทยย่างมานี่ล่ะพี่น้องวางหันก็ได้ นี่ นี่แต่ดอกงามๆ อีกดอก แต่มันเกิดมันเกิดจังสี่ตัว นะงามคักงามแน่ เอาข่อยของงาไม้ งาไม้ของข่อยให้มันข่อยของงาไม้พี่น้อง บาดนี่ อีก อันผู้ชายให้อยู่ไกลไกลพี่น้อง สวยไหมคะสวยไหม ผู้ชายให้ก็อยู่ไกลไกล นี่อีกสอง นี่อีกหนึ่ง ข่อยมาหมานวันสิเมียดอกนุ่มๆแต่กี้พ่อตะของเฒ่า ที่แรกข่อยว่าสิบ่มาที่ป่าเนี่ยข่อยว่าสิเมียเลย ข่อยเลยว่าบ่ได้ดอกข่อยต้องมาป่านี่เนาะ ก่อนประท่านได้ออกน้ำหมูป่าเนี่ย ข่อยได้เที่ยเดียว โอ้มันบ่ออกเด้อพี่น้องมันแข็ง มีสองดอกติดกัน นั่นไง ก็จะเอานั่นซะก่อน ตามมาไว้นี่ ตามมาพี่น้อง ตามยายจ้อยมาอีก ขุดดอกหนึงอีกอยู่ไกล นี่นะ โอ้ยพี่นี่กะไร เอา โกนตัวนี้ ขาโกน มาบัดนี้พี่น้อง งามงามๆเลย งามงามๆเลย ผู้ถ่ายให้ก็ว่าปวดเอวดิพี่น้อง <laughs> โอ้ พี่เนกก็หลาย ขอแน่ ขอแน่ ขอ ขอ ข่อยตื่นเตร็วพี่น้อง ข่อยตื่นเตร็ว ข่อยมาเจอกลุ่มเดียว มึงกลุ่มนี้ มึงอันนี้บัด ข่อยสิงัดออกให้มึง เทียเดียวคู่กันเลย อุ้ย มึง <laughs> โอ้ย เหยียบซะเมื่อย ข่อยบ่มาป่านี่แหมพี่น้อง เหยียบเมื่อยข่อยเมียเลย พ่อใหญ่ชวนเมียเนาะ พ่อใหญ่คิดฮอดเฮียน ลาวว่าเฮียนสิเสีย เพราะซั่นว่าเที่ยงแล้ว <laughs> บัดนี้มันบ่เที่ยงแล้วพี่น้อง มันบ่ายโมงแล้ว ยายจ่อยข้าไปย่างเล่นอยู่ บ่ฟ้าวดอก บัดนี้มาถ่ายรูปบัดนี้พี่น้อง เฮ็ดช็อตให้ข่อยแหน่เฒ่า มักมาช็อต ยายจ่อยสิเอาใส่ตาบัดนี้ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เจ็ด แปด เก้าดอก 10 11 12 13 14 15 พี่น้อง 15 ดอกหม่องเดียว เต็มกาตาอาญะ พี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าว่าได้บัดเนี่ย ดอกนี้ได้บ่เนี่ย ได้บ่เอาพี่น้อง ให้พี่เนกกินซะ นี่บ่เอา สรุปเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ ยายจ่อยอีสานฝรั่งนี่ล่ะ ได้เห็ดมาเท่านี้ล่ะ สรุปเห็ดจ้า สรุปเห็ด วันศุกร์เด้อพี่น้อง วันศุกร์ที่ 11 นี่ ยายจ่อยไปเก็บได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สรุปเห็ดจ้า